benz วี พี สวย พร้อมขับทันที การันตี สาม ปี ฟรีค่าซ่อม เจ้าเดียวในรามอินทราที่จะช่วยทำให้คุณนั้น ขับรถ benz ในฝันง่ายๆอ่ะมาดูกันนะครับว่าสำหรับรถ benz รุ่นนี้ ของ benz วี พี วันนี้ เป็นรถที่เราภูมิใจนำเสนอให้กับคนไทยวัยเกษียณ คุณจะได้เอาไปใช้แบบสบายใจภาคภูมิใจไม่ต้องจ่ายค่าซ่อม ซึ่งจะเป็นตัวอย่างนะของรถ benz E-Class ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สอง E สอง ห้า ศูนย์ cdi ทั้งคู่เลยเป็นดีเซลทั้งคู่นะ เป็นปี สองพันสิบ คันหนึ่งเป็นสีบรอนซ์เงิน คันหนึ่งเป็นสีบรอนซ์เทา แต่ว่ารายละเอียดที่เราจะทำให้ก่อนที่จะส่งมอบลูกค้านั้น จะมีด้วยกันอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า รายการ ซึ่งจะเป็นการเช็คระยะบวก service หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรอ่ะลำดับแรกก็จะเป็นท่อร่วม ไอ ดี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท สอง O-ring ท่ออินเตอร์ สี่ ตัว ตัวละ พันสองร้อย ก็รวมกัน สี่พันแปดร้อย บาท สาม O-ring ท่อร่วม ไอ ดี หนึ่งพันสามร้อย สี่ เช็คระบบหัวฉีดพร้อม test ค่าหัวฉีด สี่ หัวนะฮะ หัวละ หกพัน ก็ สองหมื่นสี่พัน ห้า vacuum หนึ่งพันห้าร้อย บาท หก กรองน้ำมันเครื่อง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เจ็ด กรองอากาศ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท แปด กรองแอร์ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เก้า น้ำยาหม้อน้ำ สี่ ลิตร ลิตรละ เจ็ดร้อย ก็ สองพันแปดร้อย บาท สิบ เซ็นเซอร์ประมวล ไอ ดี หนึ่ง ตัว สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท สิบเอ็ด ปั๊มน้ำ เจ็ดพันแปดร้อย บาท สิบสอง วาล์วน้ำ ห้าพันสามร้อย บาท สิบสาม O-ring ปาก idle อ่า ตัวนี้บอกว่าแท้นะ สอง ตัวก็คือ สามพันหนึ่งร้อย บาท สิบสี่ O-ring ปากท่อร่วม ไอ ดี อันนี้ก็แท้เช่นเดียวกัน หนึ่ง ตัว หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สิบห้า ปีกนกอลูมิเนียม แอล อาร์ ก็คือซ้ายขวา สอง ตัว ตัวละ หกพัน รวม หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สิบหก ลูกหมากกันโคลงหน้า สอง ข้าง แอล อาร์ เช่นเดียวกัน สี่พันเจ็ดร้อย บาท สิบเจ็ด ยางแท่นเครื่อง สอง ตัว เจ็ดพันสามร้อย บาท สิบแปด ยางแท่นเกียร์ หนึ่ง ตัว สามพันสองร้อย บาท สิบเก้า น้ำมันเครื่อง เจ็ด ลิตร ลิตรละ หกร้อย รวม สี่พันสองร้อย บาท ยี่สิบ กรองน้ำมันเครื่อง หนึ่ง ตัว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ยี่สิบเอ็ด น้ำมันเครื่อง เจ็ด ลิตร ลิตรละ เจ็ดร้อยห้าสิบ รวม ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ยี่สิบสอง กรองเกียร์ หนึ่ง อัน สองพันหกร้อยห้าสิบ บาท ยี่สิบสาม อ่างเกียร์ ยางอ่างเกียร์ หนึ่ง อันก็คือ สองพันสี่ร้อย บาท ยี่สิบสี่ น้ำมันเฟืองท้าย หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งพันห้าร้อย บาท และ ยี่สิบห้า ค่าแรงประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ทั้งหมดก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน สามหมื่นสองพันสองร้อย บาท นี่ก็คือคร่าวๆและอะไรทุกชิ้นที่มีการเปลี่ยนไปนะ จะการันตีไม่จำกัดระยะทาง หนึ่ง ปี สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากจะ service รถ benz รุ่นนี้ก็จะได้เป็นตัวอย่าง ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าสภาพของรถ benz คันนี้จะได้สีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์เงินก็คือ Iridium Silver Metallic Paint ส่วนคันนี้จะเป็นเทา Palladium Silver Metallic Paint ต่างกันนิดนึงบางคนก็เรียกว่าเทาควันบุหรี่ อันนี้ก็คือบางคนเขาเรียกสีบรอนซ์เงินอ่าโดยส่วนตัวผมชอบสีนี้ เพราะว่ามันดูสะอาดกว่าดูสว่างกว่า แล้วก็ดูแลรักษาง่าย แต่คันนี้มันจะได้ rare item นะท่านผู้ชมอาทีนี้เรามาดูด้านหน้า ไฟหน้าก็เป็นโคมโปรเจคเตอร์ซีนอน เส้นเดียวกันเนี่ยฮะเป็นเป็นเหมือนกันเลย แต่ว่าสภาพก็รู้สึกว่าจะใหม่กว่าเพราะเลขไมล์มันน้อยกว่า มันจะมีความขาวใสในสไตล์ของรถที่เลขไมล์น้อยกว่า แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นไฟตัดหมอก มีคิ้วโครเมียม มี parking sensor หก จุด เช่นเดียวกันหน้า หก หลัง สี่ เช่นเดียวกันกระจังหน้าโครเมียมอ่าเป็นเส้น ห้า เส้นเช่นเดียวกันเพราะเป็นตัว Elegant นี่ฮะแล้วก็ดาวลอยอยู่ตรงฝากระโปรง ก็ค่อนข้างใหม่ครับท่านผู้ชมด้านหน้านี่ใหม่มาก ซึ่งคันนี้เนี่ยเพิ่งเพิ่งรับเข้ามานะเมื่อรับเข้ามาเมื่อวานนี้อย่างที่ผมทำคลิปให้ดู ก็ถือว่าใหม่มากแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย คือโดยรวมนี่มันมันมันสวย มันใหม่พอๆกันแต่คันนี้จะใหม่กว่าท่านผู้ชมก็ดูดูเทียบอีกทีก็ได้แต่กล้อง เนี่ยนี่ก็คือความความใหม่ของคันนี้เนี่ยจะใหม่กว่าเพราะคันนี้เลขไมล์ประมาณแสนสอง คันเลขไมล์ประมาณแสนห้าทีนี้เราจะมาดู ฝั่งขวา มาดูล้อและยาง คันนี้จะได้ ทั้งคู่เนี่ยเป็นเป็นขอบ สิบเจ็ด ทั้งหมดนะยาง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบเจ็ด ก็คือเป็นยางไซส์เดียวกันเปลี่ยนยางสลับยางได้ ถือว่าเป็นข้อดีนะแล้วก็ช่วงล่างเน้นความนุ่มนวลแต่คันนี้จะได้ยางมิชลินเห็นไหม จะได้ยางมิชลินพรีเมียมกว่าแล้วยางมิชลินตัวนี้เนี่ยจะเป็นปี สิบสาม ปี ยี่สิบสาม ก็ถือว่ายางค่อนข้างที่จะ พรีเมียมกว่าสำหรับคนชอบความพรีเมียมจะอยู่ในคันนี้อ่าถัดมาเหมือนกันเห็นไหมฮะกระจกมองข้าง มีไฟ แอล อี ดี ในตัวเหมือนกันฝาพับไฟฟ้าเหมือนกันคิ้วโครเมียมอ่าตรงขอบประตูชายประตูเหมือนกันแล้วก็มือเปิดก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกัน เนี่ย หลังคาก็จะเป็นหลังคาแข็งเช่นเดียวกันไม่มีซันรูฟไม่มี พานามิกนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยถัดมาเหมือนกันเลย ลายล้อแม็กเหมือนกันขอบสิบเจ็ดเหมือนกัน คือต่างกันที่สีเท่านั้นเองท่านผู้ชม อ่าที่เรามาดูที่ด้านท้าย ด้านท้ายนี่ก็เหมือนกัน นี่ฮะมีคำว่า e สองห้าศูนย์ เหมือนกันแล้วก็ไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี กึ่งกระหลอดไส้เช่นเดียวกัน นี่ครับมีโครเมียมบาร์ยาวๆแล้วก็โลเบนโลโก้ benz อยู่ตรงกลาง เหมือนกันเลยท่านผู้ชมไม่แตกต่างฮะ ซี ดี ไอ Common Rail Direct Injection แต่ว่าสภาพของไฟตัวนี้เนี่ย จะใหม่กว่า นะเป็นปี สองพันสิบ เหมือนกันแต่ว่าความใหม่ของมันมันใหม่กว่าสดกว่าพวกโครเมียมต่างๆเนี่ยมันจะดูเงางามกว่าเนี่ยท่านผู้ชมอ่าได้เห็นท้องท้ายนิดนึง ห้องท้ายก็เหมือนกันยางอะไหล่ก็มีเหมือนกัน นะมันจะดูสะอาดสะอ้านกว่า คือใหม่กว่าคนไหนชอบความใหม่กว่านะผมแนะนำคันนี้ แล้วก็คันนี้เนี่ย เป็นรองคันนั้นคือไม่มีกล้องถอย แต่คันนั้นมี แต่คันนี้ไม่มีนะอันนี้ก็คือสเปคเดิมโรงงานจะไม่มีท่านผู้ชม แล้วก็ได้ป้ายทะเบียนสวยหมวดเดิมด้วยนะ ยอผู้หญิงศาสดาหนึ่งหกสองแปดกรุงเทพมหานคร คันนั้นเนี่ยจะได้หมวดใหม่อ่าผมชอบหมวดป้ายแบบนี้ อ่าต่อมานะครับก็มาดูฝั่งขวา เนี่ยถังน้ำมันอยู่ทางด้านขวามือเช่นเดียวกัน อ่าเป็นดีเซลนะดีเซล นี่ครับความจุแปดสิบลิตรเช่นเดียวกัน อ่ะส่วนเปิดการเปิดประตูอ่ะเราจะเปิดดูฝั่งนั้นเพราะฝั่งนี้มันติดท่านผู้ชม ก็เหมือนกัน เนี่ยมีม่านเหมือนกัน เนี่ยม่านข้างดึงด้วยมือ ม่านหลังก็จะเป็นไฟฟ้า เบาะด้านหลังก็เป็นเบาะหนังสีเทาอัลพาก้าเกเหมือนกันลายไม้เงาเหมือนกันไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารเป็นไฟสีส้มเช่นเดียวกันด้านหลังเนี่ย จะมีในส่วนของไฟอ่านแผนที่ด้วย ความนุ่มสบายก็เหมือนกัน ทีนี้มาดูส่วนของด้านหน้าตากล้องก็จับมาตรงที่ ด้านหน้านะฮะ ก็จะเหมือนกันท่านผู้ชมก็คือเกียร์อัตโนมัติห้าสปีดอยู่ตรงนี้ เช่นเดียวกัน โหมดขับขี่ก็มีสองโหมดก็คือ Comfort กับ Sport อยากจะขับประหยัดนุ่มๆก็ Comfort อยากจะขับแบบมันเร้าใจแรงๆก็ Sport เพราะรอบเครื่องมันจะสูงขึ้นอันนี้นะครับแล้วก็คำว่า Elegant อยู่ตรงนี้ คือเป็นรุ่น Elegant เหมือนกัน benz ศูนย์ไทยเหมือนกันแอร์อัตโนมัติแยกโซนสีซ้ายขวาเหมือนกันนี่ครับหัวเกียร์อยู่ตรงนี้ ตรงกลางนะแล้วก็เครื่องเล่นเป็น ซี ดี หกแผ่นจากโรงงานเช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็คือเป็นปุ่มปรับม่านหลังไฟฟ้าตรงนี้คือหัวหมอนตรงนี้ปิดอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนนี้ก็คือ on off ในส่วนของเครื่องยนต์ อ่า on off ในส่วนของวิทยุ ส่วนพวงมาลัยอ่ะเดี๋ยวผมไป present ตรงนั้นก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง Nappa สี่ก้าน เช่นเดียวกัน คือสภาพคันนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะใหม่กว่าท่านผู้ชม นี่นะพอเปิดมานี่รายละเอียดมันจะใหม่กว่า มันจะใหม่กว่าแล้วก็เลขไมล์เนี่ยมันน้อยกว่า เนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันแปดสิบเอ็ดกิโลเมตร คือต่างกันประมาณ สามหมื่น เนี่ย ความใหม่ของคันนี้ก็เลยสดใหม่กว่าเนี่ยผิวสัมผัสของ หนังเนป้าเนี่ยมันก็จะใหม่กว่าเพราะว่า มันใช้น้อยกว่านั่นเองเนี่ยพวกเบาะต่างๆเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ดีกว่า นะดีกว่าแต่ว่าคันนี้เนี่ย สมมติว่าผมให้คะแนนนะคันนี้ประมาณสัก อ่าแปดสิบแปดคะแนนคันนั้นประมาณสักแปดสิบห้าคะแนนในประมาณนี้แหละชนะกันประมาณ สามสี่ คะแนนท่านผู้ชมไม่ได้ชนะกันเยอะ ส่วนแผงข้างเนี่ยก็จะเป็นลายไม้เงา สภาพค่อนข้างที่จะใหม่แล้วก็เบาะไฟฟ้า memory สามจุด กระจกพับไฟฟ้าเหมือนกันหมด เดี๋ยวจะให้ฟังในส่วนของเสียงเครื่องยนต์นิดหนึ่ง นี่ก็คือติดแล้ว เนี่ยเสียงเบามาก เสียงเบามากท่านผู้ชม นะเดี๋ยวจะให้ตากล้องไปไปดูที่ห้องเครื่องยนต์นิดนึง ว่าเสียงเครื่องยนต์เนี่ย มันเนี้ยบขนาดไหนอ่ามันเบานะอาจจะบอกไว้ว่า นี่แหละดีเซลบางคนอาจจะคิดว่าดีเซลมันเสียงดัง แน่นอนถ้ามันดังแต่ว่ามันดังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะเบาเมื่อเทียบกับดีเซล รุ่นอื่นๆของ benz ซึ่งรหัสเครื่องยนต์ก็จะเป็น โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง ซึ่งถือได้เลยว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ เลื่องชื่อที่สุดของ Mercedes-Benz อาจจะดีระดับ แนวหน้าของโลกเลยเพราะว่ามันประหยัดน้ำมันแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นี่คือข้อดีของมันแล้วคันนี้ มันก็ได้แรงม้าสองร้อยสี่แรงม้าห้าร้อยนิวตันเมตรเช่นเดียวกันก็คือเครื่องเดียวกันเลย ประหยัดน้ำมันก็ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร เช่นเดียวกันไม่มีไม่มีอะไรแตกต่างในส่วนของเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ของช่วงล่างไฟหน้าไฟท้ายไม่มีอะไรต่างกันเลยต่างกันเพียงแค่ สีภายนอกและอีกจุดหนึ่งก็คือสภาพรถมือสองอ่ะทีนี้เรามาดูกัน เบ้าโช้ค ก็เป็นสีบรอนซ์เงินเช่นเดียวกันกับภายนอก เนี่ยก็คือ ตัวถังเดิมอ่ะส่วนฝั่งขวาอ่ะฝั่งซ้ายก็เช่นเดียวกัน โอเค ก็ถือว่า ต่างที่เลขไมล์ ประมาณ สามหมื่น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลกับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตร หนึ่งนะจุดต่างคือเลขไมล์สองก็คือสีภายนอก คันนี้เป็นสีเทาควันบุหรี่หรือว่าสีเทานกพิราบส่วนคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วล่ะว่าชอบสีไหนแต่ส่วนตัวนะผมชอบคันนี้อ่าเพราะว่ามันใหม่กว่ามันสดกว่านั่นเองอ่ะทีนี้เราจะมาดูส่วนของราคา ราคาจะเป็นราคา คันนี้อยู่ที่ เจ็ดแสน บาท สามปีฟรีค่าซ่อมนะ เจ็ดแสน บาท